ยินดีต้อนรับสู่รายการ Hamster Thailand กันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจิ๊บจะมาพาทัวร์ตลาดสัตว์เลี้ยงจตุจักรกันค่ะ แต่ว่าวันนี้จิ๊บไม่ได้มาคนเดียวนะคะ จิ๊บมากับแขกรับเชิญสุดพิเศษค่ะ นั่นก็คือ
สวัสดีค่ะทุกคน ชื่อกันนะคะ เป็นของมิจูโน่แลนด์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับมิกันคนสวยนะคะ Juno.Land นั่นเอง แล้วก็วันนี้ภารกิจของเราก็คือจะมาตามล่าหาลายแทงร้านแฮมสเตอร์ในจตุจักรกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งน่าสนใจมากเลยนะทุกคน
ใช่ เผื่อใครที่มาจตุจักรนะคะ ก็สามารถมาตามรอยเราได้นะคะ แล้วก็มาหาซื้อน้องแฮมกลับบ้านด้วยกันเนาะ
ซึ่งเชื่อว่าทุกคนนะคะ เวลามาดูน้องก็อดไม่ได้เลยเนาะที่แบบอยากจะงอกแล้วก็คิดในใจว่างอกไม่งอกงอกไม่งอกอย่างนี้
ใช่ ใช่ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะบ๊ายบาย
ไปค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hamster Thailand
ครั้งแรกเลยนะคะ ที่มาจตุจักรแล้วเปียกขนาดนี้ค่ะทุกคน
ตอนนี้นะคะก็ขออนุญาตใส่แมสไว้เลยตลอดทั้งการถ่ายคลิปเนอะเพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิดด้วยไปพี่ไปเลยก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็จะกำลังจะไปร้านที่สองกันนะคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งร้านนี้ก็จะอยู่แบบว่าในซอยอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องไปลุยฝนมากนะคะทุกคน
ใช่
<laughs> แต่ว่าวันนี้เป็นวันที่จตุจักรเย็นมากเลยอ่ะ
ใช่ไม่มีแดดเลยเนาะ
ใช่ น้องๆน่าจะนอนกันหลับสบายนะคะ ตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวเราไปปลุกน้องๆกันดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ ไปกันเลย
คนเต็มร้านเลย
ตัวนี้สีสวยมากเลยค่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะเป็น teddy
คนโดนใช่ไหมคะ
มันโดนมากเลยอะคะเนี่ยตัวเนี้ย
ทุกคนคะตอนนี้เรามาเจอนะคะ ไม่ใช่หนูแฮมสเตอร์แต่ว่าเป็นน้องแกสบี้นั่นเอง คือน้องแกสบี้น่ารักมากทุกคน มันจะมีสองแบบเนาะก็คือขนยาว ขนยาวไม่หยิกกับขนหยิกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะขนหยิกก็จะเป็น teddy ค่ะ น่ารัก
ปุกปุยมากค่ะ
เหมือนตุ๊กตาหมีเลยอ่ะทุกคน
เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านไปดูน้องกันเลยดีกว่า
ไปค่ะ
ก็จะเป็นเน้นเป็นแฮมสเตอร์กับแกสบี้นะคะ
เนี่ย
นี่แกสบี้
เนี่ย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 ชั้นสองเป็นนี่นี่เลยมีสามชั้นด้วย แต่ว่าพื้นไม่ใช่ตะแกรงเลย แต่ของนี่มันน้อยนะ
มันกัดไหม
ไม่ ดูดิ
มีขอฝากนิดนึง
<laughs>
มือนี้ต้องหนีบจักรแลเขานะคะมือนี้จะ
ไม้ไม้ก็เปล่าของเล่นอ่ะ
อ๋อ
ต้องวางตรงตูดเขา
ใช่วางให้เขาแบบว่า
เขาต้องนั่งแบบสบาย ถ้าไม่สบายเขาจะดิ้น
อ๋อ อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียนะ
แต่น้อง ตัวผู้ค่ะ
มีเขาอยากงอค่ะ
งอก <laughs> แนะนำแนะนำร้านพี่ฝนเลย
ขอลองดูหน่อยนะ
คือเขาแนะนำเลยอะแกตบี้เพราะว่าน้องน่ารักมากๆ
อืม
แล้วน้องก็คือถ้าถ้าชอบแฮมก็คือแกตบี้ชอบแน่นอนค่ะ
ทุกคนแกสบี้น่ารักมาก
ใช่
ตอนแรกนึกว่าจะมีกลิ่นเหม็นมากนะคะ แต่พอเข้ามาในร้านก็คือไม่มีกลิ่นเลยเนาะแบบน้อยมาก
ใช่ แล้วร้านพี่ฝนก็คือแบบน้องน้องน่ารักแบบนี้เลยอะก็คือเขาใส่แบบเนี้ยให้ดูแล้วก็คือสีอะจะเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วของแกตบี้อันนี้อันนี้ตอนแรกเขาก็เล็งไว้ แต่แต่ถ้าเขาเชียร์มีนะ
ๆอืม สีครีมอยู่นะ
สีครีมใช่ไหมมีชอบสีครีมใช่ไหม
อื ม
เขาว่าเล็งตัวนั้นไว้อยู่ใช่
อ๋อ
แต่สีนี้ก็สวย
มันก็แต่แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เขาเขางอกจากอีกร้านหนึ่งค่ะ แต่ว่า
อ๋อ
ตอนนั้นน้องที่ดูตัวแรกเลยอะคือร้านนี้เลย
มันเหมือนเวลาตอนจับวัวว่า
จริงน้องน้องอยู่ร่วมกันได้ ถ้าสมมุติถ้าเป็นคลิปของต่างประเทศอะจะมีตัวหนึ่งเป็นจ่าฝูงแล้วก็เดินตามเหมือนรถไฟอะก็คือน่ารักมากใช่แต่ว่าเลี้ยงเลี้ยงตัวเดียวก็ได้ค่ะ
อื ม
คือตัวผู้อะควรเลี้ยงแยกกรง
อื
ถ้าตัวเมียเลี้ยงด้วยกันได้ถ้าแล้วถ้าน้องมีเอาลองก่อนลองโอเค
ม อืม
ระวังนะ
เอาเป็นตั้งอะค่ะตั้ง
โอเคค่ะ
นิ่งไหมโอ๊ยนิ่งกับเจ้าของเลยเหรอเนี่ย น้องนิ่งกับเจ้าของอ่ะ
คือดวงมันก็จะเป็นของเราอะเนาะ
ใช
ใช่ไหมมี
่ มาเจอก็คือรักแรกพบเลยอ่ะ นี่น้องจะวีดวีดแบบนี้
อี พี
ถ้าถ้าสมมติเขาแบบว่าอยากกินถ้าสมมติเนี่ยได้ยินอย่างเงี้ย
ประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือน
หรือว่าเราตื่นนอนเลยนะ น้องเขาก็แบบวีดเติมหญ้าเติมขนมเติมอาหาร ไปคืนนิดนึงนี่ค่ะ น่ารักไหม
ทุกคนคะ อี พี หน้าถ้ามาจตุจักรห้ามมากับมิกันนะคะ ไม่งั้นจะโดนงอกน้องนะคะ
นี่คือป้ายแบบว่ารักแรกพบมากแต่น้องเหมือนตุ๊กตา
แสดงว่าเป็นโชคของเราจริงๆ
ใช่ค่ะ เหมือนตุ๊กตาหมีเลยอะทุกคนดูดิน้องจะนอนแบบเนี้ยสวัสดีครับนี่
ถ้าแบบไซส์แบบนี้
น่ารัก
เชื่องจังเลยลูกไหนดูสภาพซิเป็นอะไรหรือเปล่าเช็ดก่อนเช็ดก่อน
แต่ว่าตัวเมียไม่มีเลยใช่ไหมคะ
ตัวเมียต้องรอคิวอ่ะถ้าตัวเองเคยซื้อตัวผู้ไปอะค่ะจะเราจะขายตัวเมียแต่ถ้าลูกค้าไม่เคยซื้ออย่างเงี้ยค่ะเราจะไม่ปล่อยเลย
อ๋อ อืมค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็ได้น้องแล้วนะคะ สรุปว่างอกมาหนึ่งตัว
ทุกคนเป็นไงพลังความป้ายยาของเขา ก็คือแบบว่าป้ายสุดฤทธิ์ทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติให้มีอุ้มเลยค่ะ <laughs>
ใช่ ต่อไปนะคะ ก็จะมาขอความรู้จากผู้รู้คนนี้นะคะ
ใช่ทุกคนสามารถทักมาถามเขาได้นะคะ หรือว่าถามตามเพจร้านนั้นๆได้เลยนะคะ
ใช่เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นแฮมสเตอร์หรือว่าแกสบี้ได้เลยนะคะ
ใช่ ซึ่งไลก้าจะมีเพื่อนเล่นแล้วค่ะทุกคน
เดี๋ยวพาไปเล่นกับไลก้านะคะ ตอนนี้ยังไม่มีชื่อเลย ไปคิดชื่อก่อน
ใช่ค่ะทุกคน นี่ก็คือมางอกแบบว่าไม่ได้วางแผนใดๆนะคะ เพราะว่าความป้ายยาล้วนๆ
ทุกวันทุกวันทุกวัน อาทิตย์หนึ่งครั้งสองครั้งก็ได้
อืม ถ้าเป็นแบบพวกแอปเปิลฝรั่งอย่างนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ แต่ก็วันหนึ่งครั้งเอ่ออาทิตย์หนึ่งแค่ครั้งสองครั้งพอ ไม่ได้ต้องไม่ต้องให้ทั้งอาทิตย์
อ๋อ
แต่ก็ต้องไม่ดีกว่าเพราะส่วนใหญ่แล้วแตงโมก็คืออาจจะ
น้ำเยอะเกินไปใช่ไหมคะ
น้ำเยอะแล้วก็สารเคมีเยอะด้วยแตงกวาใช่
อืม
ทีนี้เอ่อระวังแค่ถ้าเป็นอากาศระวังแค่เรื่องชื้น ความชื้นอย่างเงี้ยค่ะ ใช่อาจถ้าเกิดว่าความชื้นหรือว่าความสะอาดตรงนี้ก็เกิดขึ้นได้หมายถึงว่า เวลาที่เราเอ่อโรยขี้เลื่อยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะเรายังไม่ทำความสะอาด มันก็จะเกิดความเหมือนแอมโมเนีย
อืม
ตีขึ้นจมูกก็เหมือนแบบเราได้กลิ่นแอมโมเนียกลิ่นอะไรแล้วเราแสบจมูกอันนั้นก็คือคือสามารถทำให้ปอดชื้นได้ พวกนี้ก็อาจจะให้อยู่กรงบ้าง แล้วก็ปล่อยน้องออกเล่นบ้าง ถ้าปล่อยเข้าห้องน้ำข้างนอกอ่ะหนูรู้สึกว่ามันจะง่ายกว่าฝึกในกรง
อืม ค่ะ
ใช่ต้องต้องลองฝึกดู
อ๋อ ก็คือห้องน้ำใช้แบบกระต่ายได้เลยใช่ไหมคะ
ถ้า ใช่ค่ะ อย่างแบบถ้าปล่อยให้เขาวิ่งเล่นข้างนอกมุมไหนที่เขาชอบอึฉี่มากๆอะค่ะ มุมนั้นก็คือไปทำเช็ดทำความสะอาดแล้วก็เอาห้องน้ำไปวางได้เลย กินได้แล้วค่ะอาฟาฟาทิโมธีกินได้กินได้ทั้งหมด
กินได้แล้วค่ะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะกินได้หมดเลย
เลยไม่จำเป็นว่าถึงแค่หกเดือนอะไรเงี้ยไม่ต้องเข้า
ใช่ไหมคะ ติดเต็มเลยอะเด็กแสบ
แต่คือ เขาเข้าเป็นแต่ว่าโดยส่วนรวมแล้วพวกเนี้ยมันกินไปอึฉี่ไปอยู่แล้ว มันก็จะมีแบบปะปายบ้าง
ค่ะ
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะไปอยู่ในห้องน้ำถ้าเกิดว่าเขาเข้าเป็นนะคะใช่
อือื
อืม
พวกดูแลขนอะไรก็แค่ลูบครึ่งค่ะ
พวกนี้เขาจะแบบชอบแทะแทะแบบถ้าปล่อยวิ่งมันจะแทะอะไรไหมคะ
เขาไม่เหมือนกระต่ายค่ะ ไม่มีแทะสายไฟไม่มีแทะของแทะอะไรไม่ไม่เขาไม่แทะ
อืม อืมโอเคเลย
ใช่
น้องสาว
กระต่ายจะค่อนข้างแทะปลั๊กแทะอะไรอย่างนี้
หนูทำอะไรอ่ะ
เอาไปเป็นเพื่อนไรก้าอีกตัวไหม
ดาดาดาอยากได้อยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวมา
เท็ดดี้ไง
เดี๋ยวมาส่องใช่เฮดดี้
เอาละค่ะทุกคนนี่ก็รอสมดวันเลยนะคะทุกคนกับคลิปพาทัวร์จตุจักรของเราค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งวันนี้ได้ของเยอะมาก แล้วก็คือเต็มไม้เต็มมือ่นะคะ
ใช
แล้วก็มีที่มือมีอีกนะคะ ก็คือเยอะมากทุกคน เพราะว่าเราได้ทั้งของที่ไม่ได้แพนแล้วก็แพนนะคะ เพราะว่ามีอะโดนป้ายยาเราก็เลยป้ายหนักเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็คือถือของเต็มไม้เต็มมือมาก
โดนป้ายยาหนักมากเพราะว่าวันนี้นะคะแอดมินโดนไปสองตัวด้วยกันค่ะเดี๋ยวเรากลับไปดูกันนะคะว่าน้องจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวแอดมินเอามารีวิวให้อีกทีนึงนะคะ
ค่ะทุกคนไปแล้วนะ เจอกันในเพจนะคะทุกคน
ค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย